เทคนิคการเคลียร์ซับหมึก Brother รุ่นใหม่นะครับผมดูคลิปนี้แล้วนะครับฝากให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับต้องถอดปลั๊กแล้วกดเมนูเพื่อที่จะเข้า safe mode นะครับเราสามารถกดผ่านตัวเครื่องได้เลย ตัวนี้จะเป็น Brother นะครับผม T720DW พวก 720 พวก 510 พวกนี้ครับใช้คล้ายๆกันนะครับ สามารถเคลียร์โดยการกดที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ดูนะครับผมกดปุ่มเมนูนะครับปุ่มเมนูกดเมนู กดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำแล้วก็กลับไปกดปุ่มเมนูอีกครั้งครับ มันก็จะมาเข้าหน้า maintenance mode นะ อันนี้คือซับหมึกเต็มนะครับ ผมจะทำการปลดล็อกนะครับผม โดยการกด 80 นะครับ นี่เรากดไปเจอเลข8นะครับผมนะ 8 เห็นไหมครับ กดโอเคครับ แล้วกด 0 นะครับผม เป็น 0 กดโอเคครับ เนี่ยจากนั้นนะครับ เรากดโมโน ให้เจอนะครับคำนี้นะ กดไปเรื่อยๆครับ เจอคำนี้นะครับเห็นไหมนี่ครับ กดโอเคครับ นี่ครับปริ้นไป 7,789 นะครับผม เราจะทำการเคลียร์ ทำการเคลียร์ก็กดเหมือนเดิมนะครับ 2783 นะครับผม ไปกดตัวนี้ครับ 2 กดโอเคนะครับผม 8 นะครับผม 7 นะครับ 7 เท่าทีฮะ2783 นะ 7 นะครับ กดโอเคครับ แล้วก็กดไป 8 นะครับ กดโอเค แล้วก็ 3 นะครับผม ก็คือกด 2783 นะครับ กดโอเคครับ ค่าเหลือ0แล้วนะครับ พอเหลือ0แล้วนะครับผม ถ้าเราจะกดออกนะครับ ถ้าเราจะกดออกนะครับผม เราก็กด exit ออกเลยครับ ตรงนี้ยังไม่จบ ยังไม่หายเห็นไหมครับ เราต้องมาเคลียร์ตรงนี้อีกนะครับผม โดยการกดปุ่มเมนูตรงนี้ครับ โมโน แล้วก็กดเมนูอีกทีหนึ่งครับ เราต้องมาเคลียร์ตัวนี้ด้วยนะครับ กด 80 เหมือนเดิมนะฮะทำ2ครั้งนะครับผม 80 นะครับ 8 เห็นไหมโอเคนะครับ กดไป 0 ครับผม โอเคนะครับ จากนั้นเลื่อนหาคำนี้ครับ ต้องเคลียร์2ครั้งนะทุกคน เราต้องมาเคลียร์ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ full sync ตรงนี้นะครับผมต้องมาเคลียร์ตรงนี้ด้วยเคลียร์เหมือนกันกับตอนแรกนะครับ ก็คือ 2783 นะครับผมกดโอเคก่อนนะครับ เข้าไปเห็นไหมมันมีจำนวนนับเหมือนกันเห็นไหมครับนี่2783 เหมือนกันนะครับ เคลียร์เหมือนกันเลยนะครับ2นะครับผมกดโอเค7นะครับ กดโอเค8นะครับ กดโอเค แล้วก็3นะครับ กดโอเคเหลือ0แล้วเห็นไหมครับ พอเราเคลียร์หน้านี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะออกไปหน้าปกติก็เหมือนเดิมครับ กดเนี่ย stop ครับผม เขาก็จะออกมาหน้าปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่ดูนะครับ ถอดปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องใหม่นะครับ เสียบเครื่องใหม่นะ นี่นะครับ คราวนี้อาการเครื่องก็ใช้งานได้แล้วนะนี่ฮะมันหายฟ้องว่าซับหมึกเต็มแล้วนะครับ คราวนี้ก็สามารถปริ้นงานได้นะนี่ครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูนะครับผม วิธีเคลียร์ง่ายแบบง่ายๆนะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ๆนะครับผมเดี๋ยวลอง print test ดูนะครับ Print check นะครับผม ดูว่ามันจะปริ้นได้หรือเปล่านะครับ การที่จะเคลียร์ซับหมึกเคลียร์ไม่ได้ยากนะ แต่อย่าลืมเปลี่ยนผ้าด้วยนะครับผม ตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกติหมึกก็ออกมาครบนะครับผมใครที่มีปัญหาซับหมึกเต็มก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้อง กดเข้า safe mode โดยการปิดเครื่องนะ กดผ่านตัวเครื่องได้เลยนะครับ